สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจจะทำ เพาะเห็ดฟางนะ นี่ฟางสมใจก็เอาแช่น้ำในโอ่งเลย ก็แช่ไปประมาณ สามสิบชั่วโมงได้นะ วันครึ่ง เพราะว่าสมใจก็เริ่มแช่ตอน ตีสิบเอ็ดตีสิบสอง ก็จะเอาขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่สมใจจะเอามาใช้ในการทำ เรียกเพาะเห็ดเห็ดเห็ดฟางนะเพาะเห็ดฟาง อันนู้นก็ฟางที่สมใจแช่น้ำดีดีแล้วนะ นั่นชุ่มน้ำอย่างดี นี่ก็หัวเชื้อที่สั่งเข้ามานะ อันนี้ก็ปุ๋ยยูเรีย ขี้งัว นี่นะขี้งัว มาดูกันจ้าว่าสมใจทำยังไงนะ ขั้นแรกก็ แก้หัวเชื้อก่อนเลย อันนี้ก็เป็นของที่เขาให้ให้มานั่นในการซื้อหัวเชื้อ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นลำลำหยาบๆนี่แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็น ขี้งัว ที่รู้ว่าขี้งัวก็ มันมีกลิ่นออกนะ อันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเหนียว นะสมใจจะเพิ่มแป้ง เนื้อแป้งให้ ให้เขาอีกนิดนึง ให้มันเป็นอาหาร ของมันมีอยู่นะ เคล้าให้มันเข้ากันจ้ะ หลังจากนั้นสมใจจะแบ่งเป็นสามกองนะ อีกกองหนึ่งสมใจจะลองเอาไปเพาะแบบ ใช้ดิน ใช้ดินไอ้เพาะปลูกต้นไม้นะ อีกสองกองจะเอามาใส่ตะกร้าอย่างนี้ นี่ตะกร้าอย่างนี้นะ เพื่อเราจะทดลองดูว่า เพาะกับดินปลูกต้นไม้กับเพาะกับฟาง อย่างไหนมันจะเป็นยังไงนะ เพราะทุกอย่างต้องเรียนรู้ ดินต้นไม้ดินปลูกต้นไม้ก็หาได้ไม่ยาก ฟางก็หาได้ไม่ยาก แม้แต่ทลายปาล์มก็หาได้ไม่ยากนะ แต่ถ้าเราเอาทลายปาล์มเราต้องสั่งให้เขาทุบมาให้ ซึ่งมันจะเยอะแล้วก็เหนื่อยกับแรงของสมใจไป ก็เลยเอาของที่เบาๆทำกินในบ้านให้ได้ก่อนนะ เรื่องอื่นค่อยคิดกันทีหลัง อันนี้ก็คือหมายความว่า ทำให้พอกินก่อน ถ้าเราไม่เหนื่อยมากเกินไป เราค่อยทำแบบอื่นต่อๆไป นี่คือการขั้นทดลอง การทำงานแบบไม่ใช่ตัดยางนะ เขาบอกอะไรๆก็มันไม่เกิน ความสามารถของเราหรอก สมใจก็จะพยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ในขั้นตอนของแต่ละวันที่สมใจได้ทำนะ เพราะว่าจะต้องมีขั้นตอนในการเปิด ดู สิ่งอะไรๆบ้าง เล็กๆน้อยๆฝ่าจะออกดอกเยอะเลย เหมือนกับทำงานให้เพื่อนๆดูนั่นแหละจ้ะ อย่าเบื่อกันก่อนนะ ก็พยายามฉีกให้เขาละเอียดให้มากๆหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นก้อนเยอะ ก้อนใหญ่ๆ เอาฟางใส่ก้นตะกร้าก่อนนะ ประมาณหนึ่งสองนิ้ว แล้วก็กดให้แน่น แน่นที่สุดนะ เท่าที่เราจะกดได้เลย ถ้าเหยียบได้ก็เหยียบนะ แต่สมใจไม่เหยียบ คิดว่ากดก็คงจะพอเพียงแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ ขี้งัวนม ตรงกลางนะ เหมือนกับเพิ่มเชื้อให้เขานิดนึง มีขี้งัวนม บี้ให้ป่นๆ แบบที่เขาให้มาแหละ แต่ของสมใจมาเป็นก้อนนะ บี้ให้ป่นๆ โรยให้ทั่วๆเห็ดฟางเลย โรยให้ทั่วๆฟางไม่ใช่เห็ดนะ ยังไม่มีเห็ด เพื่อเขาจะได้เป็น อาหารให้เห็ด เพราะในความคิดถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้ามันมีขี้งัว มีอะไรต่ออะไร ให้มันสมบูรณ์ ดอกมันก็น่าจะใหญ่นะ มาดูกันนะว่าสมใจจะเพาะขึ้นไหม เพราะมันเป็นอะไรที่สมใจก็ไม่เคยทำนะ นี่ก็ดูเพื่อนๆใน YouTube นี่แหละ แล้วก็อยากจะทำกินเอง ก็มาดูนะว่าทำแบบของสมใจเนี่ย มันจะออกเห็ดไหม ยูเรียสัก หยิบมือหนึ่งนะ โรยตรงกลาง อันนี้ก็เป็นเชื้อเห็ด เอาโรยข้างๆเลย สมใจทำสามชั้นนะ โรยเอาไว้ข้างๆนะ ให้รอบ ไม่เคยทำนะจ๊ะเพื่อนๆ บอกตรง แต่ว่าเรียนรู้เอา เพราะตอนนี้การเรียนรู้มันก็มาอยู่ใกล้เรามาก จากนั้นก็เอาใส่เอาฟางใส่ต่อนะ ค่อยๆใส่ ทำชั้นที่สองต่อไปจ้ะ ชั้นที่สองนะ โรยขี้งัวแล้ว ใส่ยูเรียนิดนึง ให้เป็นอาหาร จากนั้นก็เอา เชื้อเห็ดโรยข้างตะกร้าเหมือนเดิม ทำให้เป็นนะ ทำให้เป็น มาเอาใจ มาเอาใจช่วยกันนะว่า มันจะออกดอกไหม ทำแบบของสมใจนี่นะ ว่าการที่ว่าเราเรียนทาง YouTube เนี่ย เราเรียนทางเนี้ย แล้วเราเอามาประติดประต่อ ทำให้มันเป็นของที่ สามารถกินได้เนี่ย มันจะยากไหม อันนี้บอกตรงนะ ไม่เคยทำ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า ทำเป็น ไม่เป็นนะ แต่อ่าน แล้วก็ดูจากงานที่เพื่อนๆทำแชร์ลงมาให้ดู นี่ใส่ จากนั้นก็จะใส่วางให้เต็มเลยค่ะนะคราวนี้นะ ผมจะจะทำสามชั้นเท่านั้น ใส่ให้เต็มเลย อันนี้ อันนี้ก็ทำให้พูนเลยนะ เดี๋ยวสมใจจะเอาเชื้อใส่ให้เต็มเลย เพราะว่าที่ข้างบนนี่มันไม่มีอะไรมาทับแล้วนะ ใส่ให้เต็มเลย ถ้ามันใหญ่ก็ฉีกฉีกออก ก็ทำแบบ ไม่ต้องให้อะไรเยอะ หลังจากที่ใส่เต็มแล้วเดี๋ยวก็จะ เอาใส่น้ำนะ เอาน้ำพรมให้ชุ่มเลย ข้างบนนี่เห็ดจะต้องงอกสวยนะ ถ้าว่าตามที่สมใจคาด ไม่ผิดนะ ก็มาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เพราะว่าเชื้อนี่จะใส่พูนเลยนะของสมใจ ทำแบบไม่ขี้เหนียวหัวเชื้อเลยแหละ กะว่ายังไงก็ได้ให้ขึ้นก่อนนะ ถ้าไม่ขึ้นก็ ถือว่าเราทดสอบ เต็มที่แล้ว อาจจะทำไม่เหมือนของเพื่อนหรือว่าเหมือนก็แล้วแต่นะ แต่สมใจคิดว่าข้างบนนี่เราใส่ให้เต็มเหมือนกับ เราเพาะในในแปลงนะ เขาก็จะโรยข้างบนนี่นะ เสร็จแล้วเขาก็จะ เอาผ้ายางคลุม แต่ของสมใจจะไม่ใช้ผ้ายางคลุมนะ สมใจจะเอาใส่ถุงดำเลย นะผูกปากเพื่อกันมดขึ้นด้วย ทำแบบ ไม่ยากนะ สมใจทำอะไรนี่ถ้ายากนี่จะไม่ทำ ทำไม่ได้ ถ้ายาก รู้สึกว่ามันจะเวียนหัว นี่ น้ำที่รดก็เป็นน้ำที่ใส่ในฟางนะ ก็จะทำแบบ ก็เอาธรรมดามันต้องมีป๊อกกี้นะ หรือว่ากระบวยก็ไม่เป็นไร เอารดให้ชุ่มเลยนะ คือรดแบบทีเดียวจบเลย บางคนเขาจะ ชั้นหนึ่งก็รดทีหนึ่งแต่สมใจรดทีเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปอะไรเยอะเราค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดนะ ให้มันค่อยๆไหลลงไป หลังจากที่ว่าเราใส่ถุงแล้วอีก สามสี่ วันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่า หัวเชื้อมันจะเดินไหม ถ้าเชื้อเดินดีหมายความว่า มันก็จะงอกแหละ ถ้าเชื้อไม่เดิน เราก็ต้องดูต่อไปเพราะบางคนอาจจะเก้าวันสิบวันนะ แล้วแต่ว่ามือเบามือหนัก แต่สมใจว่าสมใจมือหนักนะ ใส่เยอะเลยแหละ ขี้งัวก็เพิ่ม แป้งข้าวเหนียวก็เพิ่ม เพิ่มยูเรียให้ด้วยจะได้อ้วนๆ นะ ลดให้ชุ่มเลยจ้ะไม่ต้องไปเสียดายนะลดครั้งแรกนี่ให้ชุ่มเลย เพราะว่ามันจะต้องมาส่งไปถึงข้างล่างนู่น ก็ทำแบบง่ายๆนะเพราะว่าก้มไม่ค่อยลงนั่งเอานั่งทำเอานะ เหมือนเราถอนหญ้าเหมือนกันเราก็นั่งถอน นั่งเก้าอี้แล้วก็ถอน แซะไปนี่ก็เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวว่าบ้านมันจะสกปรกกวาดได้ถูได้ได้หมดก็สดชื่น เห็นไหม เอากำลังช่วยกำลังใจช่วยกันนะว่า ขั้นตอนต่อไปของสมใจจะสมหวังไหม ที่จะต้องรดให้ชุ่มก็คือว่าสมใจรดทีเดียวนะ อืมมันอยู่ส่งไปถึงก้นตะกร้าเลย น้ำก็น้ำในเห็ดในในฟางนี่แหละ น้ำในฟางก็น้ำ ที่เปิดออกจากบาดาลนะ แช่ในโอ่งมันไม่มีอะไรที่จะสกปรก เวลาเราใส่ฟางนี่เราต้องกดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะ บางคนเขาก็จะเหยียบกัน แต่ถ้าเหยียบนี่เดี๋ยวตะกร้ามันจะพัง เราก็จะไม่เหยียบ นี่ หนักมาก ก็จะปล่อยให้เขาไหลก่อนนะ สักครู่ก็จะเอาถุงนี่ เขาเรียกถุงขยะนะ สวมเลย นี่ เวลาสวมถ้าเรามีตะกร้ามาครอบก็ดีนะ แต่สมใจไม่มีตะกร้าครอบ นี่ จะอยู่อย่างนี้นะ ไม่มีตะกร้าครอบเดี๋ยวสมใจจะหาอื่นมาค้ำเป็นไม้มาค้ำนะ นี่ทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง เพื่อเป็นการจบ ในวิดีโอนี้คลิปนี้นะ โอกาสหน้าก็จะมีอันต่อๆไปอีก ไลฟ์นี้ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดู ขั้นตอนการทำเห็ดฟางแบบบ้านๆสมใจนะจ๊ะ หวังว่าทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจ จะมีความสุขไม่มากก็น้อย อย่าลืมดูคลิปดูโฆษณาให้สมใจบ้างนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ มาดูกันนะ ว่าหลังจากที่ สมใจทำตั้งเอาไว้สี่วัน เห็ดฟางของสมใจ เชื้อจะเดินไหม สมใจคิดว่าเดินนะเพื่อนๆ นี่ มันจะมีขาวๆ อันนี้เขาบอกว่าจะต้องตัดดอกนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูชัดๆจ้ะ นี่นะ สี่วันนะ ข้างๆ ก็ทำตามเพื่อนๆใน YouTube ถ้าเราอยากจะมีของกิน แบบไม่ต้องซื้อ เราก็ลองทดลองทำ นี่นะ เยอะเลยนะ แต่เดี๋ยวจะคลุมเอาไว้ใหม่ นี่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้น ขั้นที่สามก็จะอยู่ข้างบน ข้าวโพดก็งอกเห็นไหม นี่ ข้าวโพดงอกเลย ใช่ข้าวโพด เม็ดข้าวเปลือกอะ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้น ก็จะตัดดอกนะ สมใจก็ทำเอาไว้สองตะกร้านะ จะเอามาตัด เขาเรียกตัดดอกก็แหละ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าต้องเอามาฉีดน้ำคลุม ถอดคลุมออกก่อนนะ อุปกรณ์ของสมใจก็เป็นของที่มีอยู่ ในบ้านที่มันทิ้งๆนะ อันนี้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยอันนี้ ก็ชายคาบ้านมันกว้างๆนะ ขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนๆเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย อุปกรณ์ตัดดอกของสมใจก็ เครื่องฉีดเครื่องฉีดน้ำแบบ ที่เคยใช้ในการปลูกผักนี่แหละ เขาบอกว่าเอามาตัด หันนะ ทำแบบง่ายๆนี่แหละสมใจ ยากๆทำไม่เป็นนะ ดูเพื่อนให้เข้าใจแล้วก็เราก็เอามาทำการทำผักของกินของของอะไรในบ้านนะ ตัดดอก และต่อต่อไปนี่เราก็จะเปิด เปิดทุกวันแต่ เราจะเปิดยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีนะ เพื่อเอาไอร้อนมันออก อันนี้สามสี่วันนะที่สมใจไม่ไม่เปิด เพราะเขาบอกว่าถ้าหากว่า เรียกทำนี่สามหรือสี่วัน ก็ไม่เปิดนะ เพื่อให้เขาร้อน แต่ไปนี้เราก็จะต้องเปิด เพื่อไม่ให้เขาร้อนมาก กินเชื้อราหึงเลยเพื่อนๆ เชื้อก็ไปชื้อซื้อของเข้ามานะ เขาขายไว้เต็มหมดนะ ขายเต็มหมด ก็คลุมไว้เหมือนเดิม พื้นที่หน้าบ้านกว้างๆทำอะไรก็สบายใจนะ ได้หมดถ้าสดชื่นเลยแหละ แล้วก็จะปล่อยให้อากาศเข้าได้สักนิดหนึ่ง ก็พับชายถุงนี่แหละ เน้นชายถุงมันเข้ามา เอาก้อนหินตั้งไว้ ก็ได้ ทำถุงให้พองๆ ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาดูสมใจทำเห็ดฟาง เดี๋ยวตอนมันมีดอกก็จะก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ที่มาดูสมใจทำเห็ดฟางวันนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ